เอาสวดสวดพี่น้อง
ครับขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องชาวพุทธไทยสงฆ์สุผู้สุคนครับที่ให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณคุณอาวิจิตรโปรโมชั่นด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับหมอลำเสียงวิหกปาร์ตอันนี้ปีที่2กันภาษาที่เขามาเล่น
อาวิจิตอีกหรือบ่
เออ
ป้าดขอบพระคุณหลายๆกับปีสองละแม่
เออ
ปีกายดีมากก่อนไม่ได้ดมเงี้ยว ปีนี้มาเป็นคณะสุดท้าย
สุดท้ายไปเลย
เยี่ยวใส่เต้นข่อยแล้วจะไปเยี่ยวผู้มือนี่
ปีหน้าก็พ่อกันอีก
ค่ะ
วันที่3 กุมภาพันธ์ นะครับวันปี70กับพ่อกันอีกจำมือบ่ได้นะครับพี่น้องจะค่อยเบิ่งตามป้ายเอาเด้อนะครับเอา นะครับจะในกับฝากผลงานการแสดงหมอลำเสียงวิหกในฤดูกาลปีที่5และกับปีที่6และปีต่อๆไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะครับชาวพุทธไทยสงฆ์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอเสียงพี่น้องพุทธไทยสงฆ์ดังๆแน่เร็ว ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีและกับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมผ่านไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้พร้อมนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับขอบคุณแม่เตือนด้วยนะครับแม่เตือนกับมาอีกดีมือนี้โอ้คักจะวะนะครับแล้วก็ขอบคุณชุดสวยๆนะครับจากแม่อ้อยชุดที่88นะครับ
ไผก่อซื้อให้
แม่อ้อยออสเตรเลีย
แม่อ้อยสิตัดชุดให้เจ้าไปอย่างนั้นเราจะมาโทษถามข่อย
เป็นอย่าง
เป็นอย่างนั้นจะคือเอากระดาษดำมาเฮ็ดชะเด้นั่นซุ่มเหลี่ยมมากมากด้วยพระเจ้าเขาเขียนหนังสือน่ะนะ
เอียง
เอาฟ้าจะเห็นบางอยหน้ากระดานเหลี่ยมๆนั่น
เออ
นั่นแหละเป็นจะเอาไม่ให้เป็นชุดได้สะเด้
กูบ่ได้กูก็งงอยู่
ไม่ยัง
กูงงมึงเนี่ย
บ่แม่นได้แหล่ๆไปจักใส่จักซี่สะเด้
เฮ็ดจังไดขัน
ก็ใส่สีที่มาตามกระสีแหล่ตัวเนาะ
<laughs> อีสาอีฮา
ไม่ยัง
เสียดำนะมันดีแล้ว
ดีจังได
มันบังพุง <laughs>
ดีนะที่จะมาบังพุ่ง
มาอีหลามาแนะนำตัวกับพี่กับน้องก่อนอีหลาไงน่ะล่ะมาพี่
เอา
ลงมา
อี
ป้า
จากไหนจักเอิญจักสั้นเอิญ
หลาจ้ะ
มา
จะสมัครกับว่าไปตัว
ว่างไหน
สามยาวาเดอร์
ไม่ยัง
นี่ไง
อะไร
อลังการโชว์นักร้องหน้าใหม่
เออ เอา
ไปสมัคร
ฝากนักร้องรถแห่ครับนะสังเกตง่ายรถสาไปยังกูคือเห็นรถ10 ล้อ
ไปอยากเห็นรถ10 ล้อ
มึงกับเบิ้งนักร้องกูเนี่ย
เจ้าโหจักของดีกาฬสินธุ์ติแม่
<laughs> สะพอพอใจแฟบแล้วจมเนาะ เหยียบขั้นเร่งบ่ไป
จะว่าเด้อบอกว่ามือเว้นกูพาไปกินตะบักฮง
เป็นไง
โอ้ย2 จาน
สองจานแซ่บตีให้จะไหน
แสบอยู่ทั้งไห้
ไปทักทายพี่น้อง
สวัสดีค่ะน้องอิมอภิญญาเสียงวิหกค่ะโอ้เสียงแม่ขึ้นเหมือบ <laughs> สาวกาฬสินธุ์ทินน้ำดำค่ะ ประจำรถแห่เสียงวิหกนกพงศกรไม่การไม่งานกระอื่นใส่ไดเด้อแม่เด้
ปา
อ
ครับขอฝากรถแห่
สาว สาวได้เกาะ
สาวกาฬสินธุ์ทินน้ำดำ
แต่เพราะมันคือไดโนเสาร์เนาะ
<laughs> อีสาอีหาเนี่ยมึงจะไม่มึงออกมากัดคนคักเนาะ
ดีแล้วที่ออกมา
เออ
พวกกูมีเวลาเก็บเงินบางหนึ่งหัน
ผู้ใดสิเกิดพร้อมบ้านเสียงคือมึงเนาะสา
อนุรักษ์5,000 ปีผู้ได้
ฝากรถแห่ด้วยนะครับเด้อพี่น้องมีการมีงานนะครับฝากรถแห่เสียงวิหกรถ10 ล้อครับขั้นบักใหญ่นะครับศิลปินกับน้องอีฟนะครับนะน้องอีฟกินเหล้าเก่งบ่ต้องห่วงคันบ่
ค่ะ
แม
มีผู้ใดชนแก้วนะครับ
่
เอาน้องอีฟไปชนแก้วได้นะครับนะสำหรับรถแห่เสียงวิหกแล้วก็ฝากหมอลำคณะใหม่ไว้พร้อมพี่น้องครับมีการมีงานพี่น้องบ่มีงบหลัก300,000กว่านะครับพี่น้องนะครับมีงบ200,000ต้นๆนะครับพี่น้องก็สามารถ
ค่ะ
จ้างหมอลำได้คือกันครับนั่นก็คือหมอลำอลังการโชว์อีกวงหนึ่งครับซึ่งเป็นการบริหารงานของบอสนุบอสนกและกับผู้จัดการใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับฝากพี่น้องไว้นะครับราคา 200,000 ต้นๆกับมาดอกพี่น้องครับ 203,000 204,000 205,000 ก็อยากมาพอพี่พอน้องคือกันนะครับอีกวงหนึ่งแต่ไม่มีนกพงศกรไม่มีอ๊ะอายนะครับแต่มีศิลปินใหม่ๆเดี๋ยวเราจะเปิดตัวผ่านโซเชียลให้ท่านได้รับทราบว่าศิลปินมีใครบ้างกับหมอลำอลังการโชว์ครับ
ก็คือเว้าอยู่ดีราคายอบเย้าราคาจับต้องได้
แมน
แต่การแสดงนี้อลังการโชว์ซบซื้อกับซื้อว่องแท้แน่นอน
เออ เออ
คัดว่า201,000 202,000ยังแพง35,000กะมาพี่น้อง
โอ้ย 35,000นะรถแห่
คอยก็มีอีบแม่มาสองคนแม่สัน
สองคนสูสองคน300
โอ้โอ้
ฮะ
เอา
โอ้ยตั้งหาว่าหาว่าเถอะนะครับฝากผล
ราคา
กูบอกแล้วว่าอย่าเบาหัว
งานการแสดงในฤดูกาลปีที่ 1ของหมอลำอลังการโชว์แล้วก็ปีที่6ของเสียงวิหกในฤดูกาลต่อไปนะครับพี่น้องว่าจ้างได้นะครับเพราะว่าหมอลำใหญ่ซุมือนี่เขาขึ้นราคาไป300,000กว่าเบิดแล้ว
ค่ะ ต้องบอกพี่น้องว่าเป็นหยังราคาจังขยับขืนก็คือเดี๋ยวนี้ค่าอยู่ค่ากินค่าจิบปาถาพี่น้องเติมน้ำมันนู่นนี่นั่นนะคะพี่น้องค่ะแต่เขากับว่าอันนี้ก็นี่ดอกเขาเอาเป็นไพ่ในราคาเล็กๆย่อมเย่า
แมนครับ ครับ มือหนึ่ งเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ยรถ22คัน
ค่ะ
22กับอันรถตู้รถพ่วงพงศกรนั่น22คัน ฮะ
23ขั้น
23กับไผ
กับรถข่อย
ยาย
โอ้ย
ยาย
นี่ไปนับใส่อยู่เนาะ
ไม่ยัง อะไรลูก
นะครับ
ปอลอ
ไม่ยังปอล้อ
ไปละ
อ้าว สิว่าไปหลายจังไหน
ปอลอ
มาบอกกับพี่น้องบัดนี้คิวอีลาแล้ว
เออเบ้าถ่าได้บ่นึงหัน
เออ อันแนะนำตัวกับพี่กับน้องลูก
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามน้ำว่าตองค่ะ มันถ่วมสุปีค่ะ
ว่าดีแท้สาวสารคามสาวอำเภอใดลูก
อำเภอโกสุมค่ะ
สาวโกสุม
เออ
เออใส่ชุดสวยๆจังสิป้าดตัวคืองามแท้สาวโกสุมเออ 2-3 อาทิตย์ว่างหันคือได้ข่าวว่าบ่ มางาน คือว่าไปได้ข่าวว่าไปสอบ
แม่นค่ะไปสอบโอเน็ตค่ะ
ไปสอบโอเนสไปสอบเป็นแน่ๆลูกสอบได้บ่
ได้สอบค่ะ
โอ้ย
อ้าว
มาสั่งว่าเถอะได้สอบพะนะว่า
จะมาได้สอบ
อันไปสั่งตำนานหยังไว้ก็คู่คือเอาลงโซเชียลว่าจะได้ก่อ
หนูบ่ได้สากนี่ค่ะหนูเว้าอีหลี
เอา
โตอีหลีจังได อีหยังคางคกคางคกคืออะไร
ก็ ในข้อสอบอ่ะเขาถามว่าสัตว์หยังบ่มีกระดูกสันหลัง
เออ
สัตว์อะไรไม่มีกระดูกสันหลังมีจักช่อยให้เลือก
มีปลานิล
ป่านิดหนึ่ง
อ่า
ปูนา
ปูหน้าสอง
ม้าน้ำ
แม่น้ำสาม
คางคก
ข้างโคกสี่อีหลาตอบเอาเพื่อนในห้องตอบอย่าง
เพื่อนในห้องตอบว่า
เพื่อนในห้องตอบปูนา
เพื่อนในห้องตอบปูนะอีหลาได้ลูก
เอา
ตอบคางคก
ฮะ สา
ไม่อย่างแม่
ข้างโคกพอมึงติบ่มีกระดูกสันหลัง กูมึงหืดเถะ
เจ้าจะเฝ้าไปว่าหลาน
เป็นหยัง
อาจจะมีเหตุผลก็เป็นไปได้
ติอีหลา อีหลาคือตอบข้างโคกลูก
คะ อันเวลาหนูเห็นมันถือรถเหยียบมันแปรมาจ้ะ
โอ้ย
เออเห็นว่ามีเหตุผล
ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้มีอาจารย์ไหมครับ เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพครับ
ถามหาเพื่อนยังบัด
ท่านควรกลับไปทบทวนข้อสอบใหม่นะครับ คางคกไม่มีกระดูกสันหลัง ตามนั้นนะครับอาจารย์
จะได้จะสื่อบอกอาจารย์
ก็บอกต้นเนาะให้เพื่อนไป ทบทวนคำถามข้อสอบไหม
บอกหลานเท่าไปว่าเขียนขากตอนท่านได้ถือรถเหยียบก้อนเป็นอย่าง
ไปอย่าง
ไม่ค่อยเห็นกระดูกสันหลัง
<laughs> นายหายนายขาดเนาะเมื่อนี้รับเรื่องอย่างลูก
เอา
บ่ทันหูจ้ะ
บ้านในหูขันบ้านในหูต้องให้อีพ่อออกมา
แม่น
เป็นคนเศร้าเสียงเบิงว่าเมื่อนี้สิรับเรื่องหยัง
ค่ะ
เจ้าเล่นกับข่อยบ่
มันมีเรื่องอิทธิพลคนสัวซาน้ำตาโสเพณีอีก
เออ
แล้วก็
เรื่องยังอีกเรื่องนึงซื้อเรื่องหยังลูก
แม่ย่ารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นปอบ
ว้าย
ว้าย
เป็นกระเทย
เป็นกระเทยค่ะ
โอ้ยนอหามงเอ้ยคันว่าเป็นปอบกูสิหาไก่ใส่มาท่านเนาะบัดนี้เนาะ
คุณย่าคะ
แจ้เปลี่ยนเรื่องลูกสะใภ้เป็นปอดพลาไม่ใช่ขันแลนลงองค์
<laughs> จ้าว่าจังไดลูก
ค่ะยี่หลาน้อยก็ขอขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุผู้สุคนด้วยค่ะ
จ้า
ยาย
อะไรลูก
ถามแน่
ถามหยัง
ใส่โคลอนหยังขี้ตะแหลคือดำแท้
อันไหนว่ากับว่าสรัง
โอ้ย สู้แต่ไปซ่องหาเอียงกันหอดทางในปานนั้นเนาะมั่งเงินเถอะ
8 ปีขีตาแรกกูก็ไม่ได้ซอกกระจกจากเทือดอก
<laughs>
ว่าจะไปแยกน้ำมัน
ไปเฮ็ดหยังนี่
ฮะ สากกันดินี่
กันหยัง
สา
กันหมาถามนะ
<laughs> ตายบ่มึง สา
ยังแม่
ขอบคุณพวงมาลัยนะครับเพิ่นคือสิว่ากูเป็นสารประพุ่มในบุคุณ
ดีได้จะได้ช่วงนี่เขาจะได้ช่วงหนึ่งกลุ่มผ้านี่ว่าเป็นตาไซ
เป็นหยัง
หาเสียงเท่าเรา
<laughs> ขอบคุณผ้าพันคอจากคุณยายนะครับเป็น อันนั้นก็เป็นยายของ
เว้ากันว่ากันรถว่าแง่ว่าจักสี่
โอ้ย เป็นอย่าง
เป็นอ้ำอึ้งอีหยัง
อะไร
ได้เห็นปะ คันอ้ำอึ้งบักแบ๊กกะตีใส่เจ้าจักสี่
ธรรมดาล่ะ กูกับลูกไพร่พุทไธสงเนาะ
ฮะ
กูกับลูกไพร่พุทไธสง
ยาย
หยัง
เปิดโตพ่อเถอะลูก
แฟนย่านุมีทุกจังหวัดเลยอะ
ไม่มีหรอก พูดไปทั่ว
หนูจะเปิดตัวพ่อ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ช่วงเวลาต่อจากนี้
เอ้ย
ชอช้างลูก
ชอช้างออกให้ชัด ช่วง
ช่วง
ช่วง ช่วง
มันพูดไม่ได้
เป็นหยังคือบอกว่าได้
แขวมันใหญ่
โอ้ย
ช่วงเวลาต่อจากนี้
จ้ะ
ขอเชิญพบกับพระเอกหนุ่มผู้ฮอต
เป็นหยังก่อนเดี๋ยวนี้
<laughs> ไม่สกัดคนดัง
พระเอกหนุ่มผู้หัวโหลกคุณนก พงศกร
โอ้ย บ่ไม่บ่ดักปานกะยังคุ้มไม่พ่อเจ้าของหัวโหลกอยู่
ขนาดไม่มันบ่ดังเลย
มันมาเศร้าแต่เขาคอยเป็นประกาศเสยอยู่ โอ้ย บ่
สิไปหาว่าพ่อหัวโหลกจะได้ลูกว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เออ
งึดหลาย เอาสดๆ น้องอายนะครับ พี่น้องครับ อย่าถืออย่าสาความไร้เดียงสาของเด็กน้อยเพียงแค่